สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ปั๊บแม่เลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับยูฟ่าบัดดี้เหมือนเดิมนะครับเนาะมันมาพี่น้องเอ้ยก็จะมาเล่นอันคุณลุงสายเขียวนะครับผมนะว้า <laughs> มีหัวลอยอีกมาก็ขอใส่ที่เบ็ด54เลยแล้วกันนะครับก็เทอร์โบพันรอบยาวๆครับผมไปครับผม ทุน 3,000 เหมือนเดิมนะครับคุณลุงสายเขียวนะครับผมนะตอนนี้แกกำลังดึงดาวนะครับผมนะว้าว้าเบิ่งท่าทางเลยนะ <laughs> โมเมนต์ธรรมดาเด้อ บ่ได้มาเล่นโดนนะครับพี่น้องเกมเนี่ย น้อยคอยเล่นแล้วคอยอดหัวบ่ได้นะครับ <laughs> คอยเห็นหน้าเราเลยแล้วคอยอดหัวบ่ได้นะครับผมนะอันนี้คอยเบิ่งไอ้ข้างล่างซื่อเด้อนี่คอยจังเว้าได้นี่ พอเหลียวไปเห็นหน้าก็หัวเราะอีกซะนะ <laughs> เบิ่งบ่ได้โอ้ยชิวหลายนะครับพุ่นน่ะโอ้ย ชิวอีหลีเด้อบ่ปันโดนไปเท่าใดเด้อ บ่ปันโดนไปบักสองบักบ่เด้อ <laughs> โอเคเดี๋ยวอีหยังเนี่ยเดี๋ยวตัวสุ่มนะครับเนาะ ปักเข้าไปดอกนี้มีแตกวะครับพี่น้องบ่มีแตกครับ เอามาอีกแล้วรถไฟมันต้องมาพร้อมกันจักสองอันเนาะครับเนาะ ถ้ามาสองอันนี่บอกเลยนะครับหวานเจี๊ยบนะครับ ถ้าได้ตัวสุ่มอักษรมานี่เว้ยบอกเลยนะครับ แตกสนั่นหวั่นไหวนะครับผมนะแตกโป้งป้างเลยนะครับ โอ้ยผู้ใหญ่ <laughs> ยังไม่ได้ข่อยหัวอะไรข่อยกำลังพากอยู่เนี่ยเจ้าเม็ดกระดิกนิ้วเด็ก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 ก็เดี๋ยวเบิ่งคืออีหลีเด้อ ผู้ใหญ่สายเขียวเลยนะ <laughs> อุ้ยพอนะ <laughs> รถไฟมาครับพี่น้องเอ้ยอ้าวเข้าโบนัสเรียบร้อยครับผมมา10 free spin นะครับในการหมุนของเรานะครับผมนะ โอ้ยบ่ถืออย่างเลยนะครับว่าแต่เบิ่งท่าทางเบิ่งโอ้ยบางนี่ก็เต็มเกียร์ครับผม เท่าไหร่ฮือบางนี่ฮือ 2,100 ไปเลยนะครับผมนะเบิ่งท่าเบิ่งบ่ได้ <laughs> ว้า ว้าเหี้ยของเจ้าเนี่ย <laughs> โอ้ยคนนี้แหละข่อยบ่อยากมาเล่นเกมนี้ข่อยเป็นจังซี่แหละเพราะข่อยเหลียวเบิ่งแล้วข่อยก็ตลกของข่อยเด้อ ว่า <laughs> โอ้ยบ่เป็นอันพากเด้อบาดที่นี่ <laughs> ว่า โอ้แน่นอนเดี๋ยวว่า โอ้ยโอ้ยเซาเซา โอ้ยข่อยปิดไว้ก่อนข่อยปิดหน้าเพิ่นไว้ก่อนบ่ไหวแล้วครับผมนะท่านเหลียวเบิ่งท่านเห็นนี่โอ้แตก 5,000 ครับพี่น้องเอ้ยปัดติโตเบิ่งท่าทางเพิ่นพุ่นน่ะปุ้ย 7,000 ไปแล้วครับผมตอนนี้นะครับผมนะเอาปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็โดนๆมาหาเราเนาะครับเนาะมายามเอานะครับผมนะก็ขออยู่นานๆสักหน่อยละกันนะครับ โอ้ยปกติข่อยก็หนีแล้วนี่ 7,000 นี่เปิดหนีอะไรแล้ว แต่ข่อยมักกันผู้ใหญ่สายเขียวนี่ไหม ว่า <laughs> เบิ่งท่าเพิ่นบ่ <laughs> ชิวหลายนะครับผมนะกับชีวิตนะครับผมนะ นั่งกระดิกนิ้วดิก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  คันเห็นขานี่กระดิกขาเด็ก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 เลย <laughs> อันนั้นมันหมาแล้วที่เอาเตะเพียงอีกครับผมบักนี่648เน้นๆครับผม อ้วน <laughs> โอ้ยข่อยอดหัวบ่ได้นะครับผมนะ มันก็เกินไปแต่บางทีมันก็เกินไปนะครับคุณยาย <laughs> สงสัยนี่เรานี่สิถึงแล้วเด้อเนี่ย ถ้าเป็นอาการนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าถึงนะครับผมนะถึงแล้วนะครับอาการนี้นะครับ <laughs> กำลังชิวอะครับผมนะกำลังอยู่ในโลกส่วนตัวนะครับเนาะ <laughs> โอ้ยผู้ใหญ่เจ้าบ่แม่นซันตาคลอสดอกข่อยว่าเจ้าบ่แม่นดอกเจ้าไปหาเอาสูทใหม่มาใส่ซะ สูทเสื้อกล้ามมาใส่ <laughs> นี่คือกว่าอีกเด้อเนี่ยเจ้ามาหาใส่สูทแดงเป็นซันตาคลอสนี่มันบ่แม่นนะครับ ถ้าทางเจ้ามันบ่ให้นะครับ <laughs> 324ไปอีกหนึ่งทีนะครับ ถ้าทางเรามันบ่ให้แหม เจ้าก็เบิ่งเบิ่งนี่พูดนั่งกระดิกนิ้วดิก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 อยู่ <laughs> แต่เป็นขาก็นั่งกระดิกเด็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 กอยู่นะครับผมนะ โอ้ย <laughs> โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะผู้ใหญ่เนาะเจ้าก็จะเป็นชิวคักเนาะชีวิตเจ้าเด้อโอ้ ชิวคักชิวเนี่ยอีหลีเด้อชีวิตเราเนี่ยบ่แม่นธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ยปวดโอ้ย ข่อยเบิ่งแล้วข่อยก็โอ้ยเบิ่งแล้วปวด ข่อยน่ะเป็นคนที่เส้นตื้นนะครับผมนะเห็นหยังก็หัวนะครับผมนะใบไม้ติงกันยังหัวได้บางเที่ยนะครับผมนะเป็นไปหลายคือกันนะครับ พอทำ YouTube เยอะๆมากนะครับผมนะพอทำคลิปเยอะๆนะครับ ที่นี่มันหลอนเนี่ยเจ้าของมันหลอนเจ้าของได้บาทที่ดี นอนซื่อๆก็เว้าผู้เดียวก็เป็นเด้อ <laughs> เห็นหมูบอกนะครับผมนะว่าโอ้ยนอนเว้าอยู่ผู้เดียวนอนเป็นเนาะที <laughs> อ้าวรถไฟมาครับพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่ได้หยังเลยนะครับผม เอาอีหลีเด้อ เวลาเราพูดคนเดียวบ่อยๆประจำทุกวันทุกวันนะครับผมนะ มันเริ่มหลอนเด้อมันเริ่มหลอนเจ้าของเด้อเอาคูณหาครับพี่น้องเอ้ย ไป มันหลอนนี่หลีเด้อบ่แม่นหลอนอีหลีนี่หลอนของแท้เด้อพี่น้อง <laughs> เอาเล่นไปเล่นมาก็บ่ไปไสมาไสนะครับผมนะวนไปก็วนมานะครับเอาเต็มเกียร์ครับผมหวานเจี๊ยบไปอีกหนึ่งทีนะครับอ้าวเป็นจังไดครับผม ตัวใดเราเฮ้อ เอาไปใช่ไหม <laughs> เอา6,900นะครับเนาะเอารถไฟมาครับพี่น้องเอ้ยเอาได้ตัวสุ่มเนาะครับเนาะ หมุนไปหนึ่งทีนะครับ โอ้ยผู้ใหญ่ไปหาสุดใหม่มาใส่ซะสุดนี้เจ้าบ่คือดอกเจ้าไปเปลี่ยนนะมันบ่คือแต่สุดนี้ <laughs> ว้า เบิ่งท่าบ่ดูโอ้ยท่าหลายอีหลีเด้อเด้อ อันนี้ขนาดนั่งอยู่ซื้อท่ายังหลายปานนี้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าบ่ออก <laughs> บ่เว้าดีกว่านะครับเนาะ เอาดังนี้ว่ายังไงโอเคครับผมเข้าโบนัสรอบที่2เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยก็ขอจบที่โบนัสอันนี้เลยแล้วกันนะครับ ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นแหละครับพี่น้องเอ้ยก็แตก 6,800 แล้วนะครับเอาเต็มเที่ยงอีกครับผม 2,160 เน้นๆไปอีกหนึ่งทีนะครับ โอ้ยขออภัยด้วยนะ <laughs> โอ้ยเบิกทางเบิก <laughs> แดนครับกูนะโว้ยตึกตึกเตะตึกตึกตึกเตะ <laughs> มั่วอีดีบัดนี้ โอ้ย โอ้ยได้ 2,100 สันบ่เดี๋ยวเอาได้อยู่นะครับ รอบสุดท้ายครับพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยครับบางนี้ได้ 2,259 ไปเลยนะครับ โอเคครับผมก็ขอจบที่ 9,000 เลยแล้วกันนะครับก็บ่ไปต่อแล้วนะครับผมนะก็พอเศร้าๆนะครับ อย่าไปเบิ่งเพื่อนหลายนะครับเห็นแล้วก็อยากหัวนะครับเนาะ <laughs> หัวไหลเดี๋ยวไปนอนละเมออีกสเดบัดเดี๋ยวตัวเลี้ยงนะครับไปแยกย้ายครับผม